อ้าว ปลา ปลาเยอะแยะเลย ปลาค่อ ปลาดุกเยอะออกมาต่างหากเด้อ ดูปลาสิ ฮะ ปลาขี้ตมขึ้นตั้งหลายเนาะ
ตายนี่เอาบ่หลาย
ปลาขี้ตมขึ้นหลายอยู่
เอาหลายโดนเติบ
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่ที่บ้านหนองแสง ตำบลนาจาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นครับ สิพาพี่น้องไปลงส่างหรือลงแซง ที่ไทบ้านหนองแสงเพิ่นพากันเอิ้นครับ เป็นวิถีชีวิตเก่าๆ ของพี่น้องไทบ้านที่เพิ่นพากันขุดน้ำส่างไว้ดักปลา เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ
พุ้นน่ะ พายเอาพุ้นน่ะ
มีแต่ตัวบักใหญ่
ๆ ตัวใหญ่หลายตัวอยู่ตัว มาทีแรกว่าที่บ่มีปลาแม่ มีแต่ขี้ตมบัดนี้ว่า
อันนี้ล่ะปลาส่าง ในตอนที่เฮามาถึง พี่น้องไทบ้านเพิ่นก็เอาปลาขึ้นมาได้หลายแล้วครับ เพิ่นก็มาตั้งเครื่องสูบน้ำแต่เดิกๆ แต่ว่าเครื่องมันบ่สามารถสูบขี้ตมขึ้นมาได้ครับ เพิ่นก็เลยต้องพักไว้ส่ำนี้ เอา เติมพลังแหน่จักหน่อย ก่อนที่สิจับปลากันต่อครับ นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิต วิถีไทบ้าน คนบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินนำกัน หมานบ่หมานก็เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง จกเอาปลาไหลครับ
โอ้ย นี่แม่จับปลาสองมือ จับปลาสองมือ
โอ้ จับปลาสองมือ
จับเดียวสอง ยกสองมือ มันเจ้าของ
ปลาอย่างนั้นเนี่ย
ตัวเดียวหย่อนหาอยู่
หือ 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 ปลา ปลาอย่างโน้นบัดเนี่ย
ปลา
ปลา เอาแล้ว เอาแล้วครับ
เห็นแล้วเจีย
มันดิ้นอยู่ครับ ว่างใดไหน โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลามันอยู่ในโกนครับ
ออกไปออกมา ออก ขันแหงก่อน
เอาตัวใหญ่ๆ อยู่ในถังกูได้มาจับโชว์
เดี๋ยวตัวใหญ่มา
ย่านแต่นำหาปลาใหญ่แล้วบัดนี้ หลุดมือ
เห็นบ่ล่ะ ถ้าบ่ได้ปล่อยลง
มีแต่น้ำขี้ตมเด้อนะครับ
มันบ่ออกมาแล้ว
เอาเลยบ่
นั่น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  ของแท้ ใหญ่กว่าแขนพร้อม จับปลาไปได้สักพักเวลาก็ใกล้เที่ยงแล้วครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้มาดังไฟ เอาไว้เผาปลากี้ปลา ไว้ใส่พาข้าวตอนเที่ยงครับ ยายเฒ่าเพิ่นก็ไปเลาะท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง หาผักไฮไก่ เอามาใส่พาข้าว เอาไว้กินนี่แหละครับพี่น้อง เคยเห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้ล่ะครับ เพิ่นเอิ้นว่าผักไฮไก่
เก็บผักไฮไก่ นี่เขาเอิ้นว่าผักไฮไก่ครับ
นี่คือบ่อน้ำส้างครับพี่น้อง เป็นภูมิปัญญาวิถีชีวิตเก่าๆ ที่ตกทอดมาแต่ปู่แต่ย่าพู้นล่ะครับพี่น้อง เพิ่นก็พากันตัดเอาไม้นะครับ มาเรียงไว้ขอบสระ กันขี้ดินพังลง เฮ็ดน้ำส้างไว้ใช้ไว้กินในสมัยก่อน เพราะว่าในสมัยก่อนนั่นบ่มีน้ำสาธารณูปโภคที่ดีครับพี่น้อง เพิ่นก็มาหาบน้ำหม่องนี้แหละครับพี่น้อง เอาไปใช้ไปกิน จนในซุมื้อนี้เนาะครับ เพิ่นก็มีระบบน้ำกิน น้ำใช้อย่างดีละครับ บ่อน้ำหม่องนี้จึงเป็นบ่อดักปลา เอาไว้สำหรับพี่น้องไทบ้าน ที่เพิ่นมาหาปลากินกันเนาะครับ ให้ลูกให้หลานได้หาปลากินกันในทุกๆ ปีแบบนี้แหละครับพี่น้อง
โอ้ โอ้ นั่นน่ะ นิชาเอ้ย เหลืองอุยหุยเลย
หลังจากที่ไฟเฮาได้ที่แล้วครับ ก็เอาปลามากี้ เอาปลามาเผา เพื่อสิได้เอาไปใส่พาข้าวไว้กินเที่ยงนี่ล่ะครับพี่น้อง ใกล้สิฮอดเที่ยงแล้ว เฮาต้องแต่งพาข้าว กี้ปลา เผาปลา เอาไว้กินใส่พาข้าวยามเที่ยงครับ รู้สึกว่าขี้ตมในบ่อน้ำส้างมันสูงหลาย มันลึกหลายครับพี่น้อง บ่สามารถจับปลาได้ง่าย เฮาจึงต้องซ่อยกันเอากะคุกะถังมายืนต่อแถว ยื่นกันแบบนี้แหละครับ ตักไปเรื่อยๆ พอให้ขี้ตมมันลดลง เฮาสิได้จับปลาได้ง่ายๆ ครับ เอ้า หุ้ยเล่หุ้ยครับ ต่อมือกันไปนี่แหละครับ วิถีชีวิตวิถีไทบ้าน เฮ็ดซ่อยกัน กินซ่อยกันนี่แหละครับ
เจ้าเตรียมสักหลาย มันนัก
ซ่อยกันหิ้ว ซ่อยกันตัก ยื่นต่อมือกันไปเรื่อยๆ นี่แหละครับพี่น้อง ความสามัคคีของพี่น้องไทบ้าน น้ำขี้ตมก็ค่อยๆ ลดลงครับ
โอ้ย ไปนั่งก่อน ไปนั่ ลงหั้นเนาะ อย่าไปลงน้ำลงหั้นนะ ไปนั่งตามต้นแท้ขี้ตม
ตักน้ำขี้ตมออกจากส้างซ่อยกันครับ บ่ทันโดนปลาที่เฮาเผาไว้ก็โชยกลิ่นหอมมาแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิตคนบ้านเฮาอยู่กับดิน กินกับหญ้า อยู่กับป่า เผาปลาแบบนี้เลยครับพี่น้อง ปลาที่เฮาเผาไว้ก็สุกพอดีแล้ว เดี๋ยวเอาไปแต่งพาข้าวไว้กินเที่ยงกันเลยครับ สิได้เอิ้นพี่น้องขึ้นมาล้างโต ล้างไม้ล้างมือ มากินข้าวนำกัน นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิตคนบ้านเฮา หาอยู่หากินนำกัน ตุ้มโฮมเอาแฮงกัน เฮ็ดซ่อยกันกินนำกัน มันมีความสุขอีหลีเด้
ถ่ายเอาอยู่ป่าผม มาหาถ่ายเอา
ว่าตัดเราก็มีความดับที่หลายในดวงใจ
หลังจากกินข้าวพักผ่อนมีเรี่ยวมีแรงกันแล้วครับพี่น้อง ก็มาซ่อยกันตักน้ำขี้ตมออกจากส้างออกจากแซงซ่อยกันอีกครับพี่น้อง เพื่อในปีหน้าเฮามาสิได้มีน้ำส้างไว้เก็บกินปลาอีกครับพี่น้อง
ปลา ปลาเยอะแยะเลย ปลาค่อปลาดุกเยอะออกมาต่างหาก ปลา
หาปลาจากน้ำส้างน้ำแซงแล้วครับพี่น้อง เฮาก็ได้ปลามาพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวเฮาสิมาถึงวิธีการ การแบ่งปลาให้พี่น้องไทบ้านจากหลายๆ ครอบครัว ที่เพิ่นมาซ่อยกันในการจับปลาในมื้อนี้ครับ เดี๋ยวเฮาสิแบ่งปลากันเลยครับ
บ่ต้องไปใส่ไกลดอกลูก
จับปลาค่อให้จับค่อยๆ เอาจับค่อยๆ
ปลาค่อใหญ่
ปลาค่อ ปลาค่อ
ตัวเลย
ตัวใหญ่ๆ ละ ใส่ไปมันเบิด
นี่แหละครับพี่น้อง เป็นประเพณีแล้วที่ไทบ้านหนองแสง เพิ่นสิมาลงปลาอยู่น้ำส้างหม่องนี้ในทุกๆ ปีครับ ลงทุกปี ปลาก็หลายทุกปี แบบนี้เลยครับพี่น้อง การขุดน้ำส้างน้ำแซงของคนแต่ก่อนเนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็ขุดไว้ในไฮ่นาติดขอบสระ เพราะว่ายามหน้าแล้งปลามันสิได้ท้อนกันลงมา อยู่ในน้ำส้างน้ำแซงหม่องนี้แหละครับพี่น้อง ให้ลูกให้หลานได้มาจับกินอยู่เรื่อยๆ ในทุกๆ ปี เป็นภูมิปัญญาวิถีเก่าๆ ของคนบ้านเฮา ในสมัยก่อนบ้านหนองแสงก็บ่ได้มีแค่แซงเดียวเด้ครับพี่น้อง มีหลายแซงอยู่ แต่ในปัจจุบันมันก็ทับถมไปหลายแล้ว เหลือเพียงหม่องเดียวนี่แหละครับ